สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องโลกมันห่วยช่วยไม่ได้ อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง เรื่องราวเกี่ยวกับวัยรุ่นชายหญิงสองคน คนหนึ่งไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึก อีกคนหนึ่งก็เป็นเด็กเวรเบื่อโลกสุดๆ แถมมันยังมารวมตัวกันอีก เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่ไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้ามึนคนนี้มันชื่อว่าเจมส์เป็นพระเอกของเรื่องอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นคนที่ไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึกมาก ตอนเด็กๆมันเคยเอามือจุ่มลงไปในหม้อทอดเพราะอยากรู้ว่ามีความรู้สึกอะไรไหม ทำเอาถึงกับร้องจากมือเป็นแผลมายันตอนโตเลยเหนื่อยกับมันจริงๆ หลังจากนั้นตอนเจมส์อายุ สิบห้า เขาก็ลองไปขโมยแมวเพื่อนบ้านมาลองฆ่าดูว่าเขาจะมีความรู้สึกอะไรไหมแต่มันก็ยังหน้านิ่งเหมือนเดิม หลังจากวันนั้นมันก็ลองฆ่าสัตว์ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายมันก็ยังไม่มีอารมณ์ความรู้สึกเลย ตอนนี้เจมมีแผนที่จะเชือดอะไรที่ใหญ่กว่าสัตว์พวกนั้น นั่นก็คือคนนั่นเอง ตัดมาที่สาวหน้ามนคนหน้าเหวี่ยงคนนี้เธอชื่อว่าอลิซาเป็นนางเอกของเรื่อง เธอเป็นคนที่นิสัยคนละขั้วกับเจมเลย ขี้เบื่อไปหมดทุกอย่างบนโลก แถมชอบกวนประสาทคนอีก พ่อกับแม่เธอเลิกกัน ส่วนแม่เธอก็แต่งงานใหม่ แถมพ่อเลี้ยงเธอยังชอบพูดจาลวนลามเธออีกด้วย หนำซ้ำแม่ยังชอบทำเป็นไม่ได้ยินสิ่งที่พ่อเลี้ยงพูดอีก และแม่กับพ่อเลี้ยงก็มีลูกด้วยกันเป็นเด็กแฝด อลิซาไม่ได้เจอพ่อตัวเองตั้งแต่แปดขวบ แต่พ่อเธอก็ยังคอยส่งการ์ดวันเกิดมาให้ทุกปีอลิซากำลังนั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนๆในโรงอาหารโรงเรียน แต่ก็เหมือนว่าทุกคนจะเป็นสังคมก้มหน้าจ้องแต่หน้าจอเล่นโทรศัพท์กันหมดทุกคน อยู่ๆเพื่อนที่อยู่ตรงหน้าก็ส่งข้อความมาคุยกับอลิซาทำเอาอลิซาหัวร้อนมากเพราะเธอนั่งอยู่ตรงนี้ ยังจะส่งข้อความมาอีก เธอลุกขึ้นแล้วก็ปาโทรศัพท์แตกกระจายเละเป็นขี้เลย ทำเอาคนในโรงอาหารถึงก็หันมามองกันหมด งงกับมันจริงๆ หลังจากนั้นอลิซาก็หยิบกระเป๋าแล้วก็เดินไปหาเจมส์ทันที เพราะเธอคิดว่าเจมส์คือคนที่น่าสนใจที่สุดในโรงเรียนนี้ไม่รู้ว่าเธอเอาอะไรมาคิด เดินไปถึงอลิซาก็ทักทายเจมส์แบบเด็กเวรว่าเธอเห็นเจมส์เล่นสเก็ตห่วยมาก ทั้งๆที่เธอไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ เจมส์ก็ตอบกับอลิซาว่าไปตายไป เหมาะสมกันจริงๆคู่นี้ หลังจากนั้นอลิซาก็เดินกลับไปเรียน ตัดมาตอนเย็นหลังเลิกเรียนเจมส์ก็มานั่งรออลิซาเพราะคิดว่าเธอคือเป้าหมายที่น่าสนใจเหมาะแก่การลองเชือดดู อลิซาเดินมาถึงก็ไม่รู้อิโนอิเน่ถามเจมส์ว่ารอเธอเหรอ เจมส์ก็แกล้งทำเป็นตกหลุมรักอลิซาแล้วทั้งคู่ก็เริ่มจูบกัน หน้าของเจมส์ก็บ่งบอกว่าสนุกมากรักอลิซาสุดๆ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินกลับบ้านด้วยกัน อลิซาพยายามโชว์ความอินดี้ของตัวเอง บอกว่าเธอไม่มีโทรศัพท์เพราะว่าปาทิ้งไปแล้ว เจมส์ก็เอาแต่ตอบว่าโอเค เธอก็พยายามบอกว่าจงใจปาเลย เจมส์ก็บอกว่าโอเคโอเคอยู่แบบนั้นเหนื่อยกับมันจริงๆ ระหว่างที่เดินเจมส์ก็คิดแผนว่าคนรักกันต้องทำอะไร อยู่ๆเจมส์ก็พูดแบบหน้านิ่งๆ ชวนอลิซาไปเดทด้วยกันไหม อลิซาก็ตอบตกลงทันที ตัดมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งอลิซาก็สั่งอาหารเยอะมากสั่งเอาซะเจ้าของร้านงงเลยอยู่ๆเธอก็พูดคำหยาบกับเจ้าของร้านเจ้าของร้านถึงกับช็อกเลยบอกให้อลิซาขอโทษเธอไม่งั้นจะไล่ให้ทั้งคู่ออกไปจากร้านอลิซาก็ยอมขอโทษแต่ด้วยจิตวิญญาณของเด็กเวรเธอก็สั่งอาหารต่อแล้วก็บอกว่าเอาไอติมโง่ๆโคตรพ่อโคตรแม่ถ้วยนึงทำเอาเจ้าของร้านปี๊ดแตกมากเรียกลูกน้องให้มาไล่ทั้งสองคนนี้ออกไปแต่อลิซาก็ยังด่าเจ้าของร้านว่าแก่หน้าโง่พร้อมกับรีบเดินออกจากร้านไปเจมก็ทำหน้านิ่งๆงงๆลุกเดินตามเธอไประหว่างที่ทั้งคู่เดินทางกลับบ้านกันต่อก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยว่าเบื่อเมืองนี้อยู่ๆอลิซาก็ขอไปที่บ้านเจมส์ด้วยเจมส์ก็นึกภาพที่เขาจะเชือดอลิซาทันทีแล้วก็ตอบตกลงพอทั้งคู่มาถึงอลิซาก็บ่นอีกว่าบ้านเจมส์พิลึกมากหน้าต่างเต็มไปหมดขี้บ่นจริงๆพอเดินเข้ามาอลิซาก็เห็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งเลยหันไปถามเจมส์ว่าแม่เหรอเจมส์ก็บอกว่าใช่แม่เขาอยู่ที่ญี่ปุ่นตัดมาที่อลิซากำลังปิ้งขนมปังกินระหว่างนั้นเองพ่อของเจมส์ก็กลับมาพอดีพ่อเจมส์เป็นคนที่มีนิสัยตรงกันข้ามกับเจมส์เลยเพราะเป็นคนที่เฮฮาปาจิงโกะมากแถมมองโลกในแง่ดีไปหมดพอเข้ามาถึงก็ชวนทั้งสองคนคุยบอกว่าเขาดีใจมากนึกว่าเจมส์จะเป็นเกย์ซะแล้วแต่ตอนนี้เขาสบายใจแล้วเพราะเจมส์มีแฟนอลิซาเด็กเวรก็ฉายแสงทันทีบอกพ่อเจมส์ว่าเธออาจจะชอบผู้หญิงส่วนเจมส์ก็เป็นเกย์ทำเอาพ่อเจมส์ถึงกับหน้าเสียเลยและอลิซาก็เดินออกจากบ้านไปหลังจากนั้นเจมส์ก็มานั่งคุยกับอลิซาเธอบอกเจมส์ว่าพ่อเขาปัญญาอ่อนเจมส์ก็เห็นด้วยพร้อมกับบอกว่าอยากจะลองต่อยหน้าพ่อตัวเองให้หงายสักทีเด็กเวรจริงๆคุยกันไปสักพักอยู่ๆอลิซาก็ถามว่าเจมส์เคยโบ๊ะบ๊ะกับผู้หญิงไหมเจมส์ด้วยความที่มันไม่เคยเลยแต่อยากโชว์ความแมนแบบชายชาติทหารก็ตอบไปว่าเคยอลิซาก็เลยชวนเจมส์โบ๊ะบะด้วยพร้อมกับบอกว่าพรุ่งนี้เธอจะมาหาตอน สิบเอ็ดโมงวันต่อมาเจมส์ก็มานั่งรอหน้านิ่งตัวตรงเป็นหุ่นไล่กาอยู่แบบนั้นเจมส์วางแผนเอามีดซ่อนไว้ใต้เบาะโซฟาอย่างดีแต่มันก็หยิบมีดเปลี่ยนที่ซ่อนไปเรื่อยๆอยู่แบบนั้นเหนื่อยกับมันจริงๆและตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วแต่อลิซาก็ยังไม่มาจนเขาคิดว่าคงโดนหลอกแล้วตัดมาที่อลิซาวันนี้แม่ของเธอจัดงานเลี้ยงที่บ้านแล้วก็พยายามชวนให้อลิซาลงไปพร้อมกับเปลี่ยนชุดที่แม่เอามาให้ด้วยแต่อลิซาก็ไม่ยอมสุดท้ายก็ทนแรงตื้อของแม่ไม่ไหวจนต้องยอมลงไปร่วมงานตัดมาที่งานอลิซาก็ยืนกินขนมที่เตรียมไว้ให้แขกจนเกือบหมดสงสัยคงจะหิวน่าดูหลังจากนั้นอลิซาก็เดินเข้ามาในบ้านระหว่างนั้นเองพ่อเลี้ยงก็เดินเข้ามาหาเธออลิซาก็พยายามจะไล่ให้พ่อเลี้ยงออกไปพร้อมกับบอกว่าเธอเกลียดพ่อเลี้ยงมากพ่อเลี้ยงได้ยินแบบนั้นก็บอกอลิซาว่าให้ออกจากบ้านไปถ้าเกลียดเขาขนาดนี้ครอบครัวจะมีความสุขขึ้นเยอะพูดจบพ่อเลี้ยงก็จับหลังอลิซาแล้วก็เดินออกไปอลิซายืนฟังแล้วก็สตันอยู่แบบนั้นหันหลังกลับมาก็เจอแม่ตัวเองยืนแอบฟังอยู่แต่แม่ก็ไม่พูดอะไร แล้วก็เดินกลับไปที่งานทำเอาอลิซาขึ้นมายืนมองงานฉลองอยู่ด้านบนแล้วเหมือนจะคิดอะไรได้เธอตัดสินใจหนีออกจากบ้านและรีบไปหาเจมส์ทันทีมาถึงบ้านเจมส์เธอก็เคาะประตูเรียกเจมส์ก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมแข็งเป็นหุ่นอยู่แบบนั้นนี่มันคนหรือก้อนหินกันแน่เจมส์ได้ยินเสียงก็รีบเดินไปเปิดประตูให้ทันทีอลิซาเข้ามาถึงเธอก็ถอดเสื้อทันทีแล้วก็เดินไปนอนที่โซฟาพร้อมกับบอกให้เจมส์โซเดมาคอมเธอเจมส์ก็มานั่งข้างๆแล้วก็พยายามหยิบมีดที่ซ่อนอยู่ใต้เบาะออกมาพร้อมกับคิดไปด้วยว่าจะเชือดเธอท่าไหนดีที่สุดจะใช้มุมองศายังไงเหนื่อยกับมันจริงๆทันใดนั้นเองอลิซาก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็บอกเจมส์ว่าให้หนีไปจากเมืองน่าเบื่อนี้กันเจมส์ก็นั่งคิดอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจไปด้วยอลิซาลุกขึ้นใส่เสื้อแล้วก็เดินออกไปทันทีเจมส์รีบหยิบมีดแล้วก็เดินตามออกไปพอเปิดประตูออกไปก็เจอพ่อเขาเพิ่งกลับเข้าบ้านมาพอดีพอเจมส์ทักทายยิ้มให้เจมส์ก็ไม่รอช้าต่อยหน้าพ่อซะทิ่มไปหนึ่งทีแล้วก็ขโมยรถพ่อมันออกไปลูกเวรจริงๆทั้งคู่ขับรถกันไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมายปลายทางตัดมาที่ทั้งคู่แวะกินข้าวกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งอลิซากินไม่ยั้งจนหมดจานแต่เจมส์ก็นั่งทื่อไม่กินอะไรเลยพอทั้งคู่กินเสร็จก็ถึงเวลาจ่ายเงินอลิซาก็ถามเจมส์ว่ามีเงินไหมแต่ทั้งคู่ก็ไม่มีเงินกันเลยสักบาทอลิซาก็เลยคิดแผนอะไรดีๆอีกแล้วโดยการชวนเจมส์หนีออกจากร้านไปแต่เจมส์ก็นั่งเงียบเหมือนกลัวนิดหน่อยอลิซาเลยถามเจมส์ว่าปอดแหกเหรอเจมส์ด้วยความที่เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ก็ทำเป็นโชว์แมนลุกเดินหนีออกจากร้านไปเลยอลิซาถึงกับนั่งงงแล้วก็รีบวิ่งตามเจมส์ขึ้นรถไปทันทีเด็กเวรจริงๆทั้งคู่ขับรถเดินทางต่อไปเรื่อยๆอยู่ๆอลิซาก็ชวนเจมส์โซเดมาคอมด้วยกันแถมบอกว่าห้ามจอดรถด้วยเธอพยายามจะถอดเสื้อเจมส์จนเจมส์มองทางอะไรไม่เห็นเลยทันใดนั้นรถก็พุ่งชนต้นไม้ไปเจมส์ทำหน้าตกใจมากเพราะมันคือรถที่พ่อเขารักมากที่สุดอลิซาก็เอาแต่หัวเราะอยู่แบบนั้นหลังจากนั้นทั้งคู่ก็มายืนมองรถอยู่ข้างนอกอลิซาก็ชวนเจมส์เดินทางต่อไปที่ถนนใหญ่เพราะคิดว่ารถมันไปต่อไม่ไหวแล้วเจมส์ก็บอกว่าเราอาจจะซ่อมมันได้พูดไม่ถึงสามวิรถก็ระเบิดบึ้มขึ้นมาเลยทำเอาเจมส์ยืนมองด้วยตาละห้อยอยู่แบบนั้นและเจมส์ก็คิดไปถึงภารกิจเชือดอลิซาขึ้นมาทันทีในหัวเขาคิดว่าเขาไม่ควรทำตรงนี้เพราะรถอาจจะเป็นหลักฐานมัดตัวเขาได้มันใช่เวลาไหมเจมส์ตัดมาที่ทั้งคู่เดินออกจากป่ามาที่ถนนเพื่อโบกรถขอติดไปด้วยโดยที่เจมส์ยืนถอดเสื้ออยู่แบบนั้นเจมส์ยืนโบกไปสักพักก็มีรถคันหนึ่งมาจอดข้างๆถามเจมส์ว่าไปด้วยไหมเจมส์ก็ตอบตกลงทันทีแต่อลิซาก็เหมือนไม่อยากไปเจมส์ก็พยายามเรียกแล้วก็เปิดประตูรถให้จนอลิซาต้องยอมขึ้นรถไประหว่างที่อยู่บนรถลุงคนขับก็หยิบเสื้อแขนยาวมาให้เจมส์ใส่แล้วก็พยายามชวนคุยเรื่องต่างๆลุงบอกว่าเขากำลังจะไปซื้อหมาต่อสู้อยู่ๆอลิซาก็บอกว่ารถคันนี้กลิ่นอย่างกับเท้าเหนื่อยกับมันจริงๆลุงคนขับก็พยายามทำเป็นไม่สนใจ คุยกับเจมส์ต่อไปเรื่อยๆลุงถามเจมส์ว่าอยากโทรหาแม่ไหมแต่เจมส์ก็บอกว่าแม่เขาตายไปแล้วทำเอาอลิซาถึงกับมองแรงเลยเพราะเจมส์เคยบอกเธอว่าแม่เขาอยู่ที่ญี่ปุ่นตัดมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งลุงคนขับพาทั้งสองคนมาแวะกินข้าวอลิซาก็เอาอีกแล้วนินทาลุงคนขับบอกว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้สักพักลุงก็เดินมานั่งด้วยอลิซาก็หันไปเห็นรูปในกระเป๋าตังค์ของลุงแล้วก็ถามว่านี่ครอบครัวเหรอลุงก็บอกว่าใช่แล้วก็แนะนำแต่ละคนให้ทั้งสองคนฟังแต่อลิซาเธอก็เอาอีกแล้วบอกว่าลูกลุงหน้าเหมือนแฮมบ้างแหละหน้าเหมือนไส้กรอกบ้างแหละแล้วก็บอกว่าทั้งสองคนน่าเบื่อพร้อมกับเดินออกจากร้านไปเหนื่อยกับมันจริงๆเจมส์ก็ขอโทษลุงแทนอลิซาด้วยลุงก็บอกว่าเขาไม่ได้โกรธอะไรเจมส์ก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนลุงก็เลยบอกว่าเขาจะไปด้วยกำลังปวดพอดีมาทางฝั่งของอลิซาเหมือนเธอกำลังนั่งคิดอะไรอยู่แล้วอยู่ๆก็คิดที่จะเข้ามาขอโทษลุงสงสัยวันนี้กินยาไม่ได้เขย่าขวดอลิซาเปลี่ยนไปพอเธอเดินเข้ามาในร้านก็ไม่เห็นทั้งสองคนนั่งอยู่ตัดมาที่ลุงกับเจมส์ในห้องน้ำอยู่ๆลุงก็ขยับมาใกล้ๆเจมส์แล้วก็จับมือเจมส์ไปหอมโดยที่เจมส์มันก็ยืนแข็งเป็นหุ่นอยู่แบบนั้นไม่ได้ขัดขืนอะไรเลยสักพักลุงก็จับมือเจมส์ให้มาจับปิกาจูของเขาทันใดนั้นเองอลิซาก็เดินเข้ามาและถามว่าลุงทำอะไรทำเอาลุงกับเจมส์ตกใจมากรีบใส่กางเกงทันทีอลิซาถามเจมส์ว่าเป็นเกย์หรอแต่เจมส์ก็พยายามบอกว่าเขาไม่ได้เป็นระหว่างนั้นเองลุงก็พยายามจะเดินหนีออกไปแต่อลิซาก็ดักไว้พร้อมกับบอกให้ลุงส่งกระเป๋าตังมาถ้าไม่อยากให้เธอไปบอกเรื่องนี้กับลูกๆของลุงพร้อมกับแจ้งตำรวจด้วยได้ยินแบบนั้นลุงก็ยอมส่งกระเป๋าตังให้อลิซาแล้วก็เดินหน้าจ๋อยออกไปตัดมาที่ทั้งคู่มานั่งกันอยู่หน้าร้านอลิซาก็เอาเงินออกจากกระเป๋าตังค์แล้วก็โยนกระเป๋าทิ้งไปเจมส์บอกเธอว่าลุงเอามือเขาไปจับอลิซาก็เลยบอกเจมส์ว่าที่หลังให้เราขัดขืนได้นะพร้อมกับลุกเดินออกไปเจมส์ก็เดินตามไปตัดมาที่ทั้งสองคนมาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งอลิซาก็เอาอีกแล้วบอกว่าเธออยากได้เตียงคู่ไว้โซเดมาคอมกันทำเอาคนดูแลรีสอร์ทถึงกับงงเลยทีเดียวตัดมาที่ทั้งสองคนมานอนดูทีวีกันบนเตียงนิ่งๆอยู่แบบนั้นสักพักอลิซาก็เดินเข้าห้องน้ำไปส่วนเจมส์ก็รีบหยิบมีดมายืนพิงกำแพงทันทีมันยังไม่ล้มเลิกความพยายามจริงๆอลิซาเธอเข้ามาแอบร้องไห้ในห้องน้ำคนเดียวเพราะเหมือนจะคิดถึงแม่เจมส์ที่ได้ยินเสียงร้องไห้ของอลิซาแล้วก็เสียงกำลังจะเปิดประตูออกมาเขาก็รีบเอามีดซ่อนแล้วก็กลับมานอนท่าเดิมทันทีอลิซาก็เปิดประตูออกมาแล้วบอกว่าเธอจะออกไปซื้อของแต่จริงๆแล้วเธอแอบมาโทรหาที่บ้านแต่ก็เป็นพ่อเลี้ยงของเธอที่มารับสายอลิซาบอกว่าเธออยากคุยกับแม่แต่พ่อเลี้ยงบอกว่าแม่ไม่อยากคุยกับเธออลิซาก็เลยวางสายไปแม่ที่ยืนแอบฟังอยู่ข้างหลังก็ทำเป็นไม่ได้ยินอีกแล้วตัดมาที่อลิซากลับมาที่ห้องแล้วก็คุยกับเจมว่าเธอกลับบ้านไม่ได้แล้วแต่เจมกลับได้นะเจมบอกว่าเขาไม่อยากกลับเธอก็เลยถามเจมว่าต้องการเธอไหมเจมก็บอกว่าเขาต้องการอลิซาอลิซาบอกว่าเธอจะไปหาพ่อเจมก็ตกลงที่จะยอมไปด้วยตามคนง่ายจริงๆหลังจากคุยกันเสร็จอลิซาก็ล้มตัวนอนลงไปพร้อมก็บอกให้เจมกอดเธอด้วยเจมก็ทำตามคำสั่งทันทีแล้วก็เอาแต่นึกภาพเชือดอลิซาเหนื่อยกับมันจริงๆเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์เราจะรีบทำให้ดู จบลงไปแล้วสำหรับโลกมันห่วยช่วยไม่ได้ตอนที่หนึ่งและสองเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย